เป็นคู่แข่งหัวใจคนสำคัญที่สุดในนาทีนี้ของหนุ่มอเล็กซ์เลยล่ะค่ะสำหรับหนุ่มอบอุ่นว่านธนกิจเพราะถูกจับตาเป็นคู่จิ้นกับสาวเต้ยจรินพรในละครรักต้องอุ้ม ที่ต้องเข้าฉากคลุกวงในกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักมาให้แฟนๆฟินกันตลอด ล่าสุดก็เปิดร้านขนมของตัวเองเป็นเชฟสุดหล่อทำอาหารทำขนมโชว์ฝีมือพ่อครัวสุดฤทธิ์ขับเคี่ยวกับหนุ่มอเล็กซ์ที่เป็นเชฟอยู่ในละครสามใบไม่เถาด้วยเหมือนกัน แต่หนุ่มว่านได้เปรียบตรงที่มีเพื่อนๆทั้งแมทโกมาช่วยเชื่อมความสัมพันธ์ในฉากเต็มไปหมด งานนี้สีสันบันเทิงดูภาพแล้วชักไม่แน่ใจว่าจะช่วยสานความสัมพันธ์หรือจะทำลายหุ่นมากกว่ากัน เพราะเพื่อนๆมาร่วมกลุ่มทีไรสาวเต้ยก็ enjoy eating ตลอดอย่างที่เห็นนี้ล่ะค่ะ
คืออย่างนี้ครับบอก คุณผู้ชมตรงนี้เลยว่าถ้าเรื่องนี้ไม่มีเต้ยเนี่ยมันก็จะความวุ่นวายมันจะน้อยลงไป
ไม่อะ
กว่าครึ่งเพราะว่าทุกซีนที่เข้ากันเนี่ยจะเป็นปัญหาของการถ่ายทำอย่างเงี้ยครับ
ใช่ มันเป็นสีสันไง ไม่ได้เป็นปัญหาของการถ่ายทำด้วย คือ character ของเต้ยในเรื่องเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่แบบเหมือน เขาเรียกว่าอะไรกวนๆหน่อย แล้วก็แบบ ตะกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลามาร้านเขาก็จะแบบมีความสุขทุกครั้ง
ใช่ครับ
แต่ว่าก็ต้องแบบทำเป็นแบบเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแฟนช่องสามต้องจับตามองเต้ยให้ดีเพราะว่าเรื่องนี้พลิกบทบาทจากคนตะกะปกติเป็นคนตะกะมากนะครับโอ้ซีนนี้สนุกมากฝากชมด้วยแล้วกันนะครับ